เชื่อไหม โรงเรียนเล็กๆ นอกเมืองก็ปั้นเด็กติดท็อปโอเน็ตได้ โรงเรียนที่ว่านี้ก็คือ โรงเรียนบ้านร่องแมดจังหวัดพะเยานั่นเอง ด้วยผลคะแนนโอเน็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ แถมมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยในวิชาคณิตศาสตร์ และยังติดอันดับท็อป สิบ ของจังหวัดพะเยา ห้า ปีซ้อน เพราะเด็กไทยยุคใหม่ต้องรู้รอบด้าน หนึ่งในนั้นคือทักษะวิชาการที่เป็นพื้นฐานสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยเหตุนี้แม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่พวกเขามีความมุ่งมั่น และมีเป้าหมายที่ชัดเจน จึงร่วมมือกันพิชิตความสำเร็จด้วย สาม เคล็ดลับนี้ หนึ่ง เครื่องมือดี เพราะมีโปรแกรม เอ ไอ ที พี หรือโปรแกรมการวิเคราะห์ผลการทดสอบนักเรียนรายบุคคล ที่ออกแบบขึ้นมาเอง ให้นักเรียนลองทำข้อสอบทุกสัปดาห์ แล้วระบบก็แสดงผลการสอบให้ครูเห็นทันที ว่าคนไหนเก่งเรื่องอะไร หรือยังไม่ถนัดตรงไหน
โรงเรียนบ้านร่องแมดของเราเน้นงานวิชาการเป็นหลักครับ เราพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ที พี ร่วมกับ ไอ ซี ที Talent ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากเราพัฒนาเด็กแล้ว ยังพัฒนาครูด้วย เพิ่มขีดความสามารถทั้งเด็กและคุณครูครับ
จุดเด่นของแพลตฟอร์มของเรานะครับ คือเด็กเนี่ยสามารถทดสอบข้อสอบเนี่ยได้ง่ายนะครับ คุณครูก็รู้ผลได้เลยนะครับ
สอง กระบวนการดี ครูนำผลการสอบที่ได้ในแต่ละวิชาไปปรับแผนการสอนให้เหมาะกับเด็กๆ และวางแผนพัฒนาเด็กแต่ละคนได้ตรงจุด เมื่อเด็กเข้าใจมากขึ้น ก็จะทำคะแนนได้ดีขึ้น แต่ถ้าผลยังออกมาไม่ดี ก็ปรับไปด้วยกัน ทั้งครูทั้งนักเรียน
โปรแกรม เอ ไอ ที พี ช่วยให้เรานะครับได้เตรียมตัวเตรียมทั้งสื่อเทคนิควิธีการที่จะไปใช้กับเด็ก แล้วก็ช่วยให้ครูทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
เมื่อก่อนผลการเรียนหนูก็ไม่ค่อยดีค่ะ แต่คุณครูติวให้หนูหนูก็เลยดีขึ้นค่ะ ผลสอบโอเน็ตตอนนั้นหนูไม่ดีเลยค่ะ พอมีระบบ เอ ไอ ที พี เข้ามาหนูก็ได้คะแนนเยอะขึ้นค่ะ
เด็กจะได้ทำทดสอบซ้ำๆๆแบบนี้บ่อยครั้งมากทำให้เด็กเวลาไปสอบโอเน็ตจริงๆ เด็กจะไม่ตื่นสนามแล้วเด็กก็สามารถทำได้คะแนนที่โอเคขึ้นค่ะ ภูมิใจมากค่ะ คือน้องเขาได้คะแนนคณิตศาสตร์ร้อยเต็มเลยค่ะ
แต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการสอบครับเพื่อวัดความรู้ว่าความรู้ที่เราเรียนเป็นยังไงบ้างครับภูมิใจในตัวเองมากที่ได้เต็มร้อยครับ
สาม ทีมเวิร์กดี ทั้งผอ.ครูและนักเรียนทุกคนสร้างการมีส่วนร่วมผลักดันความสำเร็จด้วยเป้าหมายเดียวกัน ผลลัพธ์ดีแบบนี้ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้น และโปรแกรม เอ ไอ ที พี ก็ถูกขยายผลใช้ในหลายโรงเรียนทั่วประเทศแล้ว หนึ่งในเรื่องราวดีๆจากโรงเรียน CONNEXT อี ดี โดยมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT อี ดี และ TRUE เราภูมิใจที่ได้ร่วมยกระดับการศึกษาไทยให้ยั่งยืน